สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาไปวัดใกล้ๆกรุงเทพอีกแล้วค่ะ แต่ไม่ใช่อยุธยานะคะ ก็คือที่ปทุมธานีค่ะ วัดนี้นะคะมีชื่อว่าวัดชินวนารามวรมหาวิหารนะคะ จริงๆจุดเด่นของวัดนี้นะคะที่เห็นเด่นชัดเลยก็คือภายในอุโบสถนะคะ จะมีภาพจิตรกรรมฝาผนังนะคะ ชื่อเรื่องทศชาติชาดกค่ะ ที่มีความงดงามมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือภาพจิตรกรรมฝาผนังนะคะ ที่พูดถึงเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ซึ่งเป็นจุดที่แบบทำให้เราละสายตาไม่ได้เลยนะคะ มีความสวยงามมากค่ะ แล้วยิ่งเวลามีแสงแดดมากระทบนะคะ ภาพเขียนเนี่ยก็จะยิ่งชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ วัดอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะ ที่ปทุมธานีนี่เองนะคะวัดนี้นะคะถือว่าเป็นวัดเก่าแก่ของปทุมธานีด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆผ่านไปผ่านมานะคะ อย่าลืมแวะเข้าไปกราบพระที่วัดชินวนารามวรมหาวิหารแห่งนี้นะคะ แล้วก็ดูภาพจิตรกรรมสวยๆกันค่ะ ถ้ายังไงฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดด้วยนะคะ